สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมยังจำได้ไหมครับเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา รายการคนค้นคน เคยนำเสนอเรื่องราวความสัมพันธ์ของชายหญิงคู่หนึ่งเป็นความสัมพันธ์ฉันมิตรแท้นะครับ ในตอนที่ชื่อว่าเพื่อนแท้ นั่นก็คือเรื่องราวของกุลกับยะนะครับ เรื่องราวในตอนแรกนั้นจบลงตรงที่เมื่อคนทั้งคู่กลับจากเขาใหญ่ อาการป่วยโรคมะเร็งลำไส้ของยะก็กำเริบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจนต้องเข้าโรงพยาบาลอีกรอบ ซึ่งก็แน่นอนครับโดยมีกุลเป็นคนที่เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเช่นเคยนะครับ วันนี้มาติดตามเรื่องราวของกุลกับยะกันต่อนะครับมาดูว่า บนเส้นทาง ของมิตรภาพของคนทั้งคู่นั้น จะดำเนินไปอย่างไร ความฝันที่คนทั้งคู่จะได้ร่วมกันทำงานในมูลนิธิที่กุลกำลังเร่งผลักดันให้เกิดขึ้น เพื่อที่จะทำให้ความฝัน ชิ้นสุดท้ายของยะนะครับเป็นจริง จะสำเร็จหรือไม่ ติดตามได้ในรายการคนค้นคนคืนนี้ครับ
ถ้าหากว่าการกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดของผู้คนส่วนใหญ่นั้น มักจะเกิดขึ้นหลังจากที่ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างที่ต่างถิ่นมาอย่างโชคโชนแล้วนะคะ และต้องการใช้ชีวิตส่วนที่เหลืออยู่ในสถานที่ที่คุ้นเคยอย่างเช่นบ้านเกิด การกลับมาที่บ้านเกิดที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ของยะ ก็คงจะมีเหตุผลที่ตรงกันข้ามกับผู้คนส่วนใหญ่โดยสิ้นเชิงค่ะ ยะตัดสินใจกลับบ้านโดยที่มีพี่กุลมาส่ง หลังจากที่อาการของเขาไม่ดีขึ้น และยังมีแนวโน้มว่าจะแย่ลงเรื่อยๆ เคยคิดไหมว่าตัวเองจะกลับบ้านตอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
เคยนะ
อืม
ทีแรกว่าแกคงจะประมาณ30กลางๆอะมาทำบ้านทำอะไรให้มันดีไปเลยอะ
อืม
แต่นี่คือแบบไม่เป็นไรทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมีโอกาสหน้าค่อยทำใหม่กลับมาตั้งหลักก่อนมาดูแลร่างกายก่อน
อืม อย่างก่อนหน้านี้พ่อกับแม่ก็บอกขอให้กลับตั้งหลายรอบแล้วใช่ไหม
ใช่ไม่กลับตอนนั้นคือแบบ ยังคิดว่าตัวเองยังไหวอยู่ไง
อืม
ทำอะไรได้เยอะแยะอยู่ยังไหวอยู่
อืม ตอนนี้คือยอมรับแล้วเหรอว่าไม่ไหวแล้ว
ยอมรับละ
อืม ดูจากอะไรดูจากที่มันเจ็บปวดขึ้นมา
ใช่ เจ็บปวดอาการ
อืม
สภาพ
อืม
อะไรต่างๆสมรรถภาพอะไรของผมมันลดลงไปหมด
คือคิดเลยว่าตัวเองเวลาเหลือน้อยแล้ว
คิดว่ามันเหลือน้อยแล้ว
อืม
คิดไว้ตลอดแหละ
พอเห็นสภาพที่เขากลับมาเป็นยังไงบ้าง
ถ้าแม่แบบสบายใจ
อืม
กินบ่ค่อยได้
ตัวแม่เองนะกินไม่ค่อยได้ค่ะ
อืม
เห็นเขาแล้วคือยังไงคะ
มันบอกบ่ถูกอะค่ะ
อืม
บ่เหมือนเดิมอะ เปลี่ยนไปนัก ผอมก็ผอม
ผอมลง
โรคค่ะ
ค่ะ
โรคก็รุมเร้า
คือแค่เห็นจากสภาพภายนอกก็รู้แล้วว่าอาการเขา
อืม อืม
ไม่ได้ดีขึ้นใช่ไหมคะอืม
เดี๋ยวนี้ปวดบิ กำปั้นเนี่ยปวด
อืม
แม่ก็ไม่รู้จะเนี่ยได้
แล้วกลับมาอยู่บ้านอย่างนี้นี่มันจะทำให้คุณพ่อสะเทือนใจมากขึ้นไปหรือเปล่าเพราะว่าเราเห็นเขาป่วยแล้วก็แบบเจ็บไปวันต่อวันอะไรเงี้ย
มันก็ จะทำอย่างใดได้อะในเมื่อ แกก็เป็นลูกเรา แต่สิ่งที่เราฮื้อได้ก็คือ ความอบอุ่น แล้วก็ จะบ่ฮื้อ เสียใจแม้แต่น้อยเดียว